สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องไก่สิผ้าม่าน เฮ็ดผักแป้นอันเนี้ยทำเฮ็ดอันใบแห้งๆมันออกเอาไปคั่นส้มจ้า คั่นส้มผักแป้นสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับน้องโจเซฟครับ <laughs> โจเซฟก็แม่ไก่สิมา เด็ดอันนี้ผักแป้นไหมจ้าเนี่ยผักแป้นเด็ดใบเหลืองๆมันออก ผักแป้น คั่นส้มจ้าเสียไปคั่นส้มย่าย ครับ ลีใบเหลืองๆยอดเหลืองๆออกเอาไปคั่นอันละทำความสะอาดจ้า ทำความสะอาดออกเอาไปคั่นส้ม สวัสดีครับ <laughs> ไอแดเนียลไปอยู่ แดเนียลไปอันนั่นจ้าแดเนียลไปหน้าไปสวนบักม่วงจ้า แดเนียลไปสวนบักม่วงกับตาทูนกับยาย ผักแป้นแซ่บๆ วิถนอมอาหารเฮ็ดส้มผักไว้กินเองจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวว่าเอาทางนี้เอาหนมมาแม่มาหนมอยู่ไสนอ ใส่หนมอยู่ไส แม่เอาให้เนี่ยฮะ อากาศร้อนร้อนพี่น้องที่จังฝนสิตกกับบ่ตกนี่ละจ้า เอาไหลยังมาทางนี้ไหลลูกว่าเนี้ย อากาศร้อน นั่งน้องตักแม่นั่งลง ครับ ครับผม อ้าว เพิ่งไปตัดมาตะบานยาย ตักแป้นลูก แป้นครับ อะไรจะไปทางนั้นเด้อ งามบ่ <laughs> อันส้มผักแป้นก็สิเอาบักเขียใส่น้ำนี่จ้าบักเขียไก่เก็บมาเนี่ย บักเขีย บักเขียคืนยืนบ้านเจ้าของนี่แหละ งามดีบรรยากาศมักชอบ ไก่มัก ผักแป้นซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีกินแล้วเด้อยู่นำบ้านก็เลยยายเลาปลูกไว้แล้วบัดทีนี้ก็บ่ได้กิน มาพี่ลูกพี่เอามาทางพี่เด้อ มีดแม่เด้ แล้วเอาว่ามันบังแค่นี้นะ เลี้ยงลูกไปก็เฮ็ดอัน งานบ้านอยู่บ้านท่า แม่กับยายช่วงนี้ไกลบ่ได้ลงไปสวนบักม่วงจ้า ได้ลงไปพ่อกับแม่ เฮ็ดอยู่พุ่น เพิ่นก็ฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมละไกลเลยบ่ไป เดินชิงช้าไปล่ะไป เดินชิงช้าเด้อ ผักแป้นผักแป้น ไปเล่นเด้อเล่นที่ซ่าเด้อ เออน่ะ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  อยู่กับแม่ลูกอ่อนนะจ้ะมีลูกกวนไปนำ จักหน่อยกับว่าหนึ่งเข่าเฮ็ดเข่า เอ้า ตกละ ที่ซ่าไหมล่ะ ตกครับ เอาคักเอาแน่โอ้ย แต่เราประท่านได้ไปหาเก็บเห็ดที่เขาเจ้าอยู่ เอาลูกเอาอันนี้มาอย่าง เนอะเอามาอย่างครับเอาไปตีม้าไป ตีไก่ม้าเขาเฮียนเขาเด้อ ไปตีม้าเด้อ ผักแป้น แป้นครับ เก็บผักแป้นคั้นส้มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องโจเซฟครับ ครับน้องโจเซฟยิ้มดีดี เอาไปอยู่ผู้เดียวก็บ่อยู่ดอกจ้าอยากมาอยู่กับแม่ เพิ่นต้องอยู่กับแม่อย่างเดียวโจเซฟเนี่ย แม่ลาไปเล่นไป แม่เฮ็ดแม่ไก่เฮ็ดไปเอาวะ ไปเล่นตีม้าบ่ ไปชิงช้าเด้อไป เออเด้อ เอาล่ะลมเด้อลุกขึ้น เอาต้นเอาใบเหลืองๆมันออก ทำความสะอาด จักหน่อยก็ว่าฝนตกก็ว่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยหน่อไม้ก็ออกเพิ่นว่าจ้า จะไปหาหน่อไม้อีก จับมือแปะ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  จับมือแปะแปะแปะ ไปแล้ว จับมื แปะแปะ หาตุกติกไปหาตุกติกเด้อ คุณไก่ไก่คือนกคุณลูกโอ้นกเอี้ยงนกเอี้ยง นกเอี้ยงขึ้นมาเต็มเฮียนเฮาว่า นกเอี้ยงเอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นย่างไปหาแล้วแล้วแล้ว ผักแป้นจ้าผักแป้นสวยๆทำความสะอาดแล้วแล้วจ้าพี่น้องนี่ใกล้จะเอาไปล้าง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ากับผักแป้นงามๆจ้าไปคั้นส้มจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันในกันแน่ๆจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง